คือสมดุลร่างกายที่มันไม่ไม่อยู่ปกตินั่นเองนะคะปกติสมดุลร่างกายของเรามันเป็นกลางแบบนี้ใช่ไหมคะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเราจะรู้สึกว่า ตัวเรามันเย็นสบายสบายไม่รู้สึกอะไรผิดปกติแต่ถ้าวันไหนธาตุมันร้อนธาตุไฟกำเริบไฟขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกว่าปวดหัวไมเกรนนะคะ เป็นเป็นความดันเกิดขึ้นเนาะรู้สึกว่าร้อนที่อกร้อนเนื้อร้อนตัวหายใจรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยเหงื่อออกเยอะนอนไม่หลับเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าธาตุไฟปะทุถ้าตัวเย็นตัวเย็นสมมุตินะคะไปเจอ หิมะหรือว่าไปเจอแอร์เยอะนะคะเลือดมันจะแข็งอุณหภูมิร่างกายมันจะเสียสมดุลไปทางฤทธิ์เย็นหรือกินอะไรที่ฤทธิ์เย็นเยอะๆอย่างเช่นฟ้าทลายโจรกินน้ำใบเตยเยอะเกินไปน้ำมะพร้าวเยอะเกินไปทำให้ตัวเย็นพอตัวเย็นแล้วมันจะรู้สึกว่าหนาวหนาวสั่นหรือว่ามึนๆงงๆเลือดไหลเวียนไม่ดีแบบนี้ค่ะก็คือตัวมันเย็นพอตัวเย็นเนี่ยตัวมันจะเหนียวเป็นก้อนนะคะเลือดมันจะไม่เดินพอเลือดไม่เดินปุ๊บจะมีอาการอะไรบ้างนะคะชาตามปลายมือปลายเท้านะคะแบบนี้แล้วบางทีก็ท้องอืดมันคล้ายๆเป็นลักษณะแบบเลือดมันไปเลี้ยงไปประสาทไม่ได้นะคะท้องอืดท้องเฟ้อท้องบวมตัวบวมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือลักษณะของธาตุเย็นตัวเย็นเกินไปเป็นอาการป่วยดังนั้นเนี่ยพอป่วยแบบนี้แล้วแค่ต้องดึงสมดุลคือปรับสมดุลให้เข้ามาอยู่จุดกลางนะคะถ้าเราร้อนใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นแก้เช่นรู้สึกร้อนมากๆใช้ใบเตยใบบัวบกใบย่านางในการกินเข้าไปนะคะให้ตัวมันเย็นขึ้นถ้าเย็นแล้วเราก็หยุดถ้าวันไหนเราตัวเย็นเราใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนในการแก้นะคะมีอะไรบ้างกะเพรานะคะขิงอย่างนี้ก็ได้เพื่อดึงสมดุลที่มันเย็นเกินไปให้อุ่นพอมันอุ่นแล้วเราก็ต้องหยุดถ้าไม่หยุดมันจะร้อนเกินไปแบบนี้ค่ะมันจะเปลี่ยนไปมาไปมาได้นะคะอ่าอันนี้คือลักษณะสมดุลร้อนเย็นเนาะ
อ่า
ค่ะตามนี้
ค่ะ